สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม <laughs> นี่ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งครับ ตีห้าครึ่งบ้านช่างจ่อยแจ้งนะครับนี่ พาไปยามมองครับ ไปเก็บมองหมู่บ้านไปใส่มองไว้อยู่พูนกลางสี่เลนสะพานพุ่นครับ หมู่บ้านก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเนาะฝนมันตก ฝนมันตกสักจ้อยเลยไม่ได้ถ่ายกลับมาบ้านหมู่บ้านนี่ค่ำแน่หน่อยหนึ่ง ไปครับไปเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าสิได้แต้มได้ตัวว่ามื้อนี้มองหาเส้นครับผม อันนี้ก็ให้เบิ้งบรรยากาศยามเช้าๆครับสี่เลนบ้านช่างจ่อยครับ สี่เลนเข้าตลาดโลกเกลือครับแต่นี่ที่ทางที่มุ่งไปนี่มุ่งไปสระแก้วครับวัฒนาสระแก้วครับผม ทางหลังช่างจ่อยนี่ไปโลกเกลือครับนี่เบิ้ง เบิ้งว่านเข่าว่านอย่างกันนะครับเบิ้งโอ้ยสดชื่นครับอากาศสดชื่น ได้ตื่นเช้าๆนะครับเนาะถึงบ่ได้ ถึงว่ามันบ่ได้ปลาได้ได้กันได้บรรยากาศครับได้ออกกำลังกายได้ย่างตอนเช้าครับผม สระแก้วห้าสิบกิโล เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางไปน้ำครับผม ไฟแดงอ่าไฟเขียวพอดี ไปเลยครับเบิ่งกันไปเลยเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางไปพร้อมครับผม สั่งจ้อยก็ไม่ค่อยได้ไปหากินไกลหรอกครับหากินแต่กับซีเลนนี่ครับ ใส่หนูก็ล่อข่างซีเลนนี่ครับใส่หนูก็ได้ ใส่มองอยู่น้ำข่างซีเลนนี่ครับ แต่ใส่มองเนี่ยช่างจ่อยไม่ค่อยได้ถ่ายครับเพราะว่าช่างจ่อยมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับเนาะ ย่านโทรศัพท์จมน้ำครับย่านมันถึงน้ำย่านมันเกิดอุบัติเหตุโทรศัพท์ตกน้ำนะโอ้ย เรียบร้อยเลยเพราะว่า <laughs> ช่างจ่อยกับใส่งานกับโทรศัพท์เครื่องนี้ครับ ส่งงานกับโทรศัพท์เครื่องนี้ครับผม มีอยู่เครื่องเดียวเนี่ยครับ ไปเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางไปน้ำกันครับผม เดี๋ยวครับปลาไส้หนูช่างจ้อยก็ได้นี่ สี่เลนตัวนี้กัน จากปากทางบ้านด้านนี่ไปฮอดตลาดโลกเกลือกับโอ้ไกลเติบอยู่ครับ ไปครับกับประมาณเกือบยี่สิบกิโลไปแล้วมั้งครับ แต่ว่าช่างจ้อยก็เที่ยวหาอยู่เรื่อยจนสิ้นเลยครับผมคือใกล้ๆนี่แหละ เออช่วงนี้ยังไม่ได้ว่านเลยช่วงนี้ ครับเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางไปน้ำกันครับผม ในช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ว่านเลย อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ แต่ช่างจ้อยเก็บกู้มองนี่ก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าแล้วครับแต่หากว่างานตอนนี้ อยู่แถวบ้านครับมันอยู่บ่ไกลบ้านนะครับเนาะ พอแล้วครับพอแล้ว นี่ครับ พอแล้วพอแล้ว นี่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 เดี๋ยวรถจอดไว้ที่นะครับนี่ จักสิเป็นยังไงบุแหละ นี่ นี่ครับร่องกลาง สะพานนี่ครับนี่สะพานข้ามทางรถไฟ รถไฟสาย เอ่อ กรุงเทพอรัญประเทศครับผมนี่ เป็นทางข้ามอู้สะพานสูงๆพุ่นครับ นี่ช่างจ้อยก็ใส่ไว้ร่องนี่แหละครับร่องกลางนี่ครับ นี่ ยาวเติบอยู่ครับมองช่างจ้อยกับประมาณจะห้าสิบเมตรพุ่นละปากเดียวนะครับเนาะเป็นมองปิว นี่ครับร่องนี่แหละยาวไปพูดนะครับพุ่น ไปฮอดพุ่นละ โอ้ยบ่เห็นมีกระดุกกระดิกเลยปอมอยู่ซื่อๆอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวสักจ้อยขอลงไปเก็บกู้กันเด้อครับเด้อตอนเก็บกู้คือจะบ่ได้ถ่ายหรอกครับ เพราะว่า <laughs> โทรศัพท์มันลงน้ำนะครับเนาะเดี๋ยวตอนขึ้นมาค่อยเบิ่งกันครับผม ครับผม ช่างจ่อยเบิ่งเสร็จเรียบร้อยครับ <laughs> ได้ปลาสองตัวนี่แต่ไส้สวยนะครับ ปลาขาวหางแดงครับ โอ้แต่ปูเนี่ยถือกอยู่ครับปู ปูนี่ถือกตลอดเลยครับนี่ อือ นี่ครับ ได้ปลาขาวหางแดงสองแต้มครับผม จะไปเฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้ก่อนครับ พอกินก็ได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยกะลาไปสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับพอได้มาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆครับผม